โอเคครับผมขยกราบสวัสดีค่ะสิ่งตัวแทนอยู่กับช่องนี้นะวันการนี่ for Speed Unbound นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อโอเค อ่ารถ อะไรวะวันนี้ หลังจากที่เราแต่งปอร์เช่ไปแล้วแล้วก็ได้หลายๆอย่างพอสมควรเลยที่ไปเล่นออนไลน์มานะ ไปซุ่มเล่นมาได้ท่าโพได้นู่นนี่บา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  part ที่แล้วเราแต่ง Taycan ไปเนาะ ผมไปใช้งานออนไลน์เป็นโคตรมีประโยชน์เลย ตึง เออว่าอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปครั้งล่าสุดที่เราแต่งคือรถมัสแตงเนาะ แล้วต่อไปเราที่เราแต่งมัสแตงเสร็จ ต้องเป็น ดี บี ไฟว์ นี่หว่า จะมี ดี บี ไฟว์ แล้วมี พอเป็นรถที่ได้จากเล่น story นี่ไหนวะนี่ไง ใช่ฮะจะขออนุญาตเคลียร์นิดนึง เออ เพราะว่ารถรถเดิมมาให้มาก็แบบ ไอ้ดีมอสมควร นี่นะ นะใช่ Aston Martin ดี บี ไฟว์ นะ คำถามคือ มันจะใช้งานยังไงดีวะเนี่ย มาแต่ง part ก่อน แต่งเครื่องยนต์อะไรต่างๆนานาก่อน โอ้ก็ไม่แน่นะว่าคันนี้ แต่งคันไหนได้วะ เออนั่นแหละประเด็น ไม่ค่อยเห็นคนใช้ เท่าไหร่ แต่คันนี้ใส่ supercharge ด้วยเหรอวะ โอ้ ใส่ supercharge เลยเว้ย อ๋อแต่ก่อนมันเป็นเทอร์โบนี่แหละแต่มันมีคนแต่แค่ว่าไอ้บอทเนี่ยมาใส่ supercharge มาให้ เออ ซึ่งรู้สึกว่า เออ lube supercharge สวอตกับ lube lube แล้วกัน น่าจะโหดกว่า นอสก็ทางใหญ่เหมือนเดิม ต่อไปก็โชคโชคไปเป็นของ รถอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีเหมือนกันอันนี้ก็ได้ปะ ไม่ถึงกับไอ้นี่ไม่ถึงกับออฟโรดเอ้ยไม่ถึงกับโรดดิ ไม่ถึงกับโรด อันนี้กริดเหรอ กริดก็ได้ แต่ยังไงเดี๋ยวจะปรับเป็นกลางๆอยู่ดีเพราะรถมันรถดิฟ มันมันไม่ใช่รถดิฟดิ มันเป็นรถที่น่าจะ ท้ายสะบัดพอสมควรคิดว่า นี่แหละ อ่าอันนี้ เป็น diff ไปเลย รู้สึกว่าอันนี้นี่ถ้ามันได้ของ diff นี่มีประโยชน์กว่า แล้วก็ดูตูด มีประโยชน์กว่า เอ้ยเดี๋ยวลืมจูน ปรับ handling ปรับ ปรับเป็นอย่างนี้ downforce กดสุดไม่มีผลเท่าไหร่ มาที่ body ไม่เดี๋ยวดูโดยรวมก่อนคันนี้มี body อะไรมั่งชิด ชิด มาจะไปออฟโรดเลย ยิดดูอะไรวะเนี่ย อ่า รถแข่งอ่ะ โอ้โหอันนี้ ดาก้ามาเนี่ยดาก้าเรลลี่เหรอ ไก่ชุดนี้ชุดที่บอร์ดแต่งแต่แรก เลือกยากว่ะ โรเตียก็เอาโรเตียมาแล้ว แล้วคันนี้เลือกยากว่ะ คันนี้ขออนุญาตเรียบๆหน่อยละกันเนาะ รถคลาสสิกมันแต่งเยอะๆมันก็ อันนี้โล่งแล้วกันขอโล่งรอบนี้ ยังไงดีวะ มันต้องไม่ต่างกันนี่หว่า อันนี้ปะ มันจะแต่งแบบ เออรถมันออกแรลลี่แน่เลย แต่ดูแบบ body kit แรลลี่เยอะอะ แต่กระโปรงเดิมแล้วกัน นี่เลือกแต่งยากว่ะจริงๆ อุ้ยปล่อยไอ้นี่เหรอ อันนี้แล้วกัน ขยายโปร่งขยายโปร่งหน่อย กระจกมองข้าง อันเดิม เออสเกิร์ตไม่มี ไอ้เดี๋ยวงี้ดีกว่า เอ้ยจามเฉยเลย ไฟ ก็ ดำๆมาแหละ ต้องเยอะอะไร กระโปรง ต่อรูเลยเหรอ เออมันส่วนใหญ่มาเป็น part แบบ แรลลี่แบบแรลลี่หรือดาก้าอะไรอย่างเงี้ย ขอกระชนหลังก็ได้ เอ่อ diffuser Diffuser ไม่ใส่ดีกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้า ไปไปมากูแต่งรถคันนี้เรียบเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ยท่อข้าง เชียร์ท่อข้างแล้วกัน สวยชอบชอบท่อข้างเออ ไปไปมาให้อารมณ์นึกถึงไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมเหมือนกันใช่มัน โอ้ยสปอยเลอร์นี่ เชียร์แต่ง เป็นรถที่แต่งยากอะเนี่ย ไม่แต่งแล้วกัน ปล่อยมันเรียบๆไปเลย เพราะว่า จะได้แต่งแบบ เขาเรียกว่านะ retro classic car อะไรอย่างเงี้ย retro racing classic อะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย งี้เลยทั้งนั้นอะ โอเค ไม่ต้อง ไปเติมอะไรมากแล้ว ได้ตามบีบแล้วแต่แต่สีเอฟเฟกต์จัดหน่อยแล้วกัน เออไปนี่ไปเป็น มา อันนี้ดีกว่าปะ อ่าไฟนี้อ้าวแต่ไม่ใช่ อ่าอันนี้ใส่ด้วย Air Suspension เสียงเครื่องก็ ประมาณนี้ ไฟมันต้องพุ่งเยอะ เออ แต่งแบบ Retro Racing เออ มา เออ เออคันนี้เป็นรถที่แต่งเรียบที่สุดละมั้ง ตั้งแต่เล่น Unbound มา ก็อย่างว่ารถคลาสสิกมาแต่งยาก ที่ผมเคยบอกไป เอา
Dispatch, we got eyes on that racer you red flagged.
อยู่ไปอย่างเงี้ยนะ กระจกนี่ร้าวเลยอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยชื่อกับโดนตำรวจ กูไม่อยากหนีตำรวจแต่ต้นนะเว้ย บอกก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวเออ แม่งเอ้ย ทำไมมันกลายเป็นเอฟเฟกต์ของล็อกกี้ได้วะเนี่ย งงเหมือนกัน ช่วงนี้มันบั๊กเนาะ คือใช้เอฟเฟกต์อีกอันแม่งเสือกเป็นเอฟเฟกต์อีกอัน เนี่ยอย่างออนี่ไม่ใช่ล็อกกี้ ดูกูไม่ได้กดวะ เออวะ ตัวก็ว้าวอีก โอ้ชีวิต ช่างมันแล้วกัน เออ มันก็ดูเข้ากันยังไงก็ไม่รู้ อู้หู อู้หูหวัดดี อะไรของมันวะเนี่ย เอาสายใส่สตรีมาแล้วกัน ถ้างั้นอะ ตัวสองข้างหน้าบีดแล้วกันวะ งอ เอ้ย ดิฟเอาเรื่องว่ะ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งแต่มาว่ะ อะไรอ่ะ เอาวัด อีอย่างวะเนี่ย อุ้ย ไข่บินวะนั่นน่ะ รถบอดเนี่ยว่ะ
These perps can't drive worth a shit.
รถเอ บีซี จอดไปแต่ขอบฟ้าซะงั้น อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทะลุ โอ้โห เอา โอ้โห โอ้โห เลี้ยวยากว่ะ เออ เลี้ยวยาก เลี้ยวยากแบบ เลี้ยวยาก ยากอ่ะ
Dispatch, patrol is leading this chase.
เอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห เออ ไปเว้ย พยายามตาม ที่หนึ่งที่เป็นแมคคาเรน โอ้โอ้เรียบร้อยกูโลโก เอาเวน ไม่ขับยากอ่ะ โอสเตียได้ง่ายแล้วแบบ พลาดแล้วมันคุมยากอ่ะ เออ คุมยากอ่ะ ไป อุ้ยเชี่ยเลย ไม่ให้แซง คุมคุมยากจริงคันนี้ เรียบร้อย เออ กลับบ้านดีกว่า เบื่อเซ็งเซ็ง รถมันขับยากมากเลยนะเนี่ยมันเลี้ยวแบบ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยมีคนใช้งานเท่าไหร่คันนี้ ดี บี ไฟ มันเลี้ยวยากด้วย องค์ประกอบของรถมัน control ยากไปหน่อย โอ้แต่ถ้าเวลา drift อ่ะมัน drift ดิ้งนิ่งนะเวลา drift อ่ะ อ้าว เวลา drift อ่ะมันนิ่ง อืม เดี๋ยวลองดูดิ มันจะอยู่คลาสไหนได้วะ หรือว่าต้อง class B ไปเลย เออวะ class B หรือ class A เออ class A ดีวะ เออเอาไป class A ลองดู ว่าใช้งาน class A เป็นไงบ้าง ขอ drop วันนี้ก่อน แม่งลดห้าร้อยม้าเลยเนี่ย เอ้ยพอดีเลย สี่ร้อยสี่ม้า ไม่ต้องปรับอะไรเยอะละ เชีย speed เลยเหรอ เอาจริงดิ speed ก็ speed เออเออช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวคอยไปเรื่องของนี้ก็ได้ โอ้ย ดูสิว่า คันนี้จะเป็นยังไง สำหรับอ่า class A A เฉยๆอะ และที่ทดสอบการทดสอบคือ Speed Challenge ด้วย เราได้รู้ว่าคันนี้นี่ ใช้งานจริงแล้วเป็นไง โอ้ย แต่ที่แน่ๆเป็นรถที่ออกตัวช้ามาก ช้าจัดเลย โอเค นี่ดูดิขับแบบ slow life จัดอะ เออ Speed Challenge โอ้ สองจุดสองคันเลยเหรอ ปะ ดูซิจะเป็นยังไง อือหือ
Are you?
ถือว่าช้าจัดเลย ออกตัวช้า โอ้ อ่านบูทล้อเต็มถังอะถือตาตามทันอะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาหมุนไป โอ้โห ตามไม่ยังเหนื่อยเลยอะ กูตามเหนื่อยจัดเลย
I can slow down if you want.
อุ้ยจะแซงไหมจะแซงไหมแซง แต่แซงแบบนิ่มๆอ่ะ เออแซงแบบนิ่มๆอ่ะ เชียร์ละ อุ้ย อุ้ย ไม่ไหวว่ะ ตามไม่ทันแล้วต้องกดละ เชี่ยตามยากอยู่นะเข้าจริงอ่ะ ถ้า class A โดยรวมมันก็ถือว่า speed speed ปลายคันนี้ถือว่าสูง
I still think I'm gonna win.
แต่โดยรวมคือมันขับยาก
You ain't shy either.
ถ้าออนไลน์ speed challenge class A ผมว่าคันนี้ก็อาจจะ พอวัดได้อยู่มั้งแต่ ต้องไปด่าที่โค้งน้อยๆอ่ะ เออ โค้งน้อยๆแบบน้อยโค้งแบบ speed challenge อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ม่วงด้วย โอเคนั้นแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันแต่งรถอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกัน ลืมดูเหมือนกันว่าต้องแต่งรถอะไรต่อ นั่นแหละฮะ ไว้เจอกันจ้า